ฉันขอยืมดูแป๊บนึงดิ
อันแน่ๆอิจฉาฉันใช่ไหมล่ะอ่ะได้ฉันจะให้เป็นบุญตากับบุญมือเธอหน่อยละกันระวังระวังหน่อยนะ อุ้ยฉันลืมทำการบ้าน ทำการบ้านก่อนข้อมูลหน้าหน่อยนะ ขอโทษศัพท์เครื่องอะไรดิ
โทรศัพท์อะไรของเธอเนี่ย
อ่ะ ก็ iPhone15 ของฉันไง
ไอโอ้ยเธอความจำเสื่อมมันเนี่ยก็เมื่อกี้ฉันยืมให้เธอแล้วเธอก็เก็บใส่กระเป๋าแล้วไง
คืนแล้วเหรอ ยังไม่ได้คืน
คืนแล้วเมื่อกี้ฉันเห็นกับตาสองตาเห็นตาฉันไหมสองตาเนี่ยเธอเก็บเข้าไปแล้วก็ใส่กระเป๋าไง
กระเป๋านี่เหรอ
เออ
ไหนดูดิไม่มีนะแพทก็คืนแล้วแน่นะ
แน่ดิไม่เชื่อก็ดูกล้องวงจรปิด
อ๋อจริงโรงเรียนนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดในห้องบอกให้คนติดก็ไม่ยอมติด เออบ๊ายบายบาย
ขอให้หาเจอนะ
อืม